สวัสดีค่ะ กระพบค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นแบบหรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และค่ะสงขลาค่ะ ส่วนกลุ่มที่อยู่บริเวณอ่าวไทยค่ะ ก็จะเสริมเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ต่อไปค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาดูฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลขว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ สามจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ กลับมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนบางพื้นที่ค่ะ มาดูเป็นรายจังหวัดค่ะ เรื่องจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรค่ะ จะมีเมฆบางส่วน โดยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และค่ะชุมพร จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันเรื่องจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลาค่ะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ แล้วก็ให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เมษายน จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่ง ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับน้อยค่ะ มาดูอากาศไม้ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันมั่งค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับน้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน